สวัสดีครับผมอยู่กับผมเช่นเดิมนะครับกับทำไร่ไม่รู้จนกับเด็กบ้านนอกนะครับวันนี้พามาอัปเดตครับผมข้าวโพดอายุประมาณ 45 วันนะผมก็ความสูงก็อยู่ระดับนี้นะครับประมาณ6ละ จะเห็นได้ว่าคลิปแรกๆที่ลงไปเห็นไหมครับข้าวโพดมันจะไม่งามนะครับ ที่แรกที่เราลงไปกันนะครับนี่เราได้ทำการแก้ไขแล้วนะครับ วิธีแก้ไขก็ฉีดปุ๋ยเกล็ดเข้าไปนะครับแล้วก็ปุ๋ยเกล็ดที่จะเป็น 30 20 10ครับผมแล้วก็ เน้นเป็นตัวหน้าเยอะหน่อยครับแล้วก็เราก็จะฉีด ฮอร์โมนพวกไอ้ธาตุอาหารรองนะครับ พวกเหล็กแมกนีเซียมนะครับพวกสังกะสีพวกโบรอนอะไรพวกนี้เข้าไป มันก็จะสูงขึ้นมาทันตาเห็นเลยนะครับแล้วก็ทำการอัดปุ๋ยทางสายนะครับ โดยใช้สูตรที่ ตัวหน้านำนะครับก็จะเป็น ไนโตรเจนสูงหน่อย 4600 นะครับผสมกับน้ำละลายไปกับสายน้ำหยดนะครับไปดูในคลิปช็อตผมได้ครับผมว่าวิธีการทำใส่ยังไงนะครับเนี่ยตรงนี้ก็จะสูงอยู่ประมาณเนี่ย พระอกแล้วนะครับเห็นไหมครับ ก็ นี่โทรศัพท์อาจจะสั่นหน่อยนะครับเพราะว่า เป็นเครื่องใหม่นะครับเครื่องนี้มันไม่มีการสั่นเดี๋ยวจะพยายามหาเครื่องที่มันดีกว่านี้มาทำนะฮะ ก็ เนี่ยเห็นไหมครับเดี๋ยวพาลุยเข้าไปนะครับแล้วก็ปัญหาที่เราพบปัญหาที่2ก็ พวกหนอนเนี่ยฮะบางต้นที่ไม่ลงก็มีนะครับหนอนก็จะเป็น อีมาเมกตินครับผมแล้วก็ อันนี้หนอนปีนี้ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับก็ถือว่าเอาอยู่อยู่ครับหนอนจะลงไปเจาะยอดนะครับนี่ก็ทำการฉีดยานะครับโดยใช้โดรนนะครับผม ก็เดี๋ยวซูมให้ดูชัดๆนะครับตอนนี้เรากำลังฉีดยาอยู่ครับตัวยาที่ใช้ก็เป็นอีมาเมกตินครับผมบวก ลูเฟนูรอนก็ได้ครับเป็นสารคุมไข่นะครับ แล้วก็ ผสมอาบาไปนิดนึงประมาณสักฝาน้อยๆครับ เพื่อให้มันสับสนนะครับให้มันจำกลิ่นยาเราไม่ได้นะครับ ก็จะเห็นได้ว่านี่เห็นไหม ข้าวโพดมาสวยงามเหมือนเดิมแหละ ไม่ยากนะครับทำไร่ไม่ได้ยากอย่างที่คิดนะครับแค่เข้าใจว่าช่วงไหนมันต้องการอะไรแค่นั้นแหละฮะ ก็ไม่มีอะไรมากครับผมคลิปนี้เดี๋ยวพาไปเดินดูฝั่งนู้นดีกว่าเนาะ ว่าจะเป็นยังไงนะครับไปฝั่งที่ว่า มันโตช้ากว่าเพื่อนนะครับที่ว่ามันเหลืองแค่แกนน่ะเราไปดูว่าหลังจากเราแก้ไขแล้วมันจะดีขึ้นบ้างไหม โดน นี่กำลังพ่นยาอยู่นะครับตัวยาที่ใช้ก็ ใจเย็นๆใจเย็นๆ เสร็จแล้วเลย ครับ นี่ก็ แถมอีกนิดนึงฮะ โอ้โหจริงๆเลยเมื่อไหร่แบตมันจะหมดเนี่ยเนาะ นี่มาเข้าเรื่องแล้วครับ ก็อันนี้ก็จะเป็นโซนที่ว่า มันเหลืองแค่แกนนะครับ ก็ทำการแก้ไขด้วยการที่เราหว่าน ปุ๋ยเสริมไปนะครับ ก็ อันนี้ก็จะเป็นน้ำตรงที่น้ำมันเจิ่งนองนะครับมันจะไม่ค่อยโตนะครับ สังเกตว่าข้าวโพดตรงไหนที่ว่าน้ำเยอะ ตรงนี้มันมีปั๊มน้ำอยู่นะครับ มันก็เลยทำให้มันไม่โตนะฮะ แต่เราไปดูไอ้โซนที่ว่า สวยๆงามๆก็เป็นฝั่งนี้แหละครับที่ว่าดี มันจะมีอยู่เวิร์กนี้นิดนึง
รอบนี้ไม่เหลือ ยาแก่ด้วย
ใส่อะไรไปอีมา เนี่ยอีมาเอาอยู่
บำรุงทางใบ
แล้วก็บำรุงทางใบนะฮะ เป็นปุ๋ยเกล็ด
แล้วก็สารจับใบ แค่นี้เนี่ยดูน้ำที่มันหยดดิ ปูมันก็ลงเดี๋ยวทุกเม็ดเดี๋ยวมันออกมากินแล้วมั้ง นี่หยดนี้ยิ่งเยอะนี่
น้ำหยดเองนะ เห็นไหมฮะจะสังเกตได้ว่าข้าวโพดหลังจากเราทำการแก้ไขบำรุงไปแล้วไปดูแปลงที่ว่าคลิปแรกๆที่ลงนะฮะเห็นไหมหญ้าท่วมขึ้นเต็มเหมือนจะไม่ได้สุดท้ายเราก็แก้ไขให้กลับมาดีได้เห็นไหม มันไม่ได้ยากนะครับทำเกษตรกร แค่เข้าใจมันว่ามันต้องการอะไรแล้วเราต้องจัดให้มันได้แบบไหนนะ ก็โอเคครับผม ก็คลิปนี้ลง ตอบแทนผู้ติดตามนะครับให้ดูนะครับอันนี้ข้าวโพดอายุ45วันนะครับ ได้ขนาดนี้ถือว่า สุดยอดแล้วฮะถือว่าประมาณ 80% ครับผมในขนาดนี้ ก็โอเคครับผมคลิปนี้ก็มีแค่นี้แหละครับ ฝากไว้ที่ทุกคนด้วยนะครับสวัสดีครับ